พาเพื่อนๆนะครับมาชมเหรียญวัตถุมงคลนะครับของหลวงปู่เถิงปัญญาวโรครับที่มีชื่อรุ่นว่าเหรียญมนต์พระกาฬครับ นี่เลยนะครับเป็นงานวัดจัดสร้างรุ่นแรกเลยนะครับของหลวงปู่เถิงปัญญาวโรวัดบ้านอาลัยครับ ศิษย์สายตรงหลวงปู่หมุนทิตะสีโรนั่นเองครับนี่ สวยงามมากๆนะครับอันนี้เป็น รายการนำฤกษ์นะครับซึ่งตัวก๊อฟเองก็ไปร่วมงานพลีมวลสารที่โรงงาน ที่กรุงเทพมหานครนะครับโรงงานปั๊มพระตะกรุดทองคำนะครับ นี่เลยนะครับ รายการนี้นะครับหลวงปู่เป็นคนปั๊มนำฤกษ์ให้เองนะครับมีทั้งหมด10เหรียญนะครับ10เหรียญนำฤกษ์นะครับเป็นรายการเนื้อเงินนะครับ ก๊อฟก็ได้หมายเลข10มานะครับผมนี่ สวยงามมากๆเลยนะครับอันนี้เป็นเหรียญตัวอย่างนำฤกษ์นะครับ เหรียญจริงนะครับจะออกหลังจากวันที่16มิถุนายน2568ซึ่งจะเป็นงาน อายุวัฒนมงคลแล้วก็เป็นงานไหว้ครูนะครับที่วัดบ้านอาลัยนะครับผมจะจัดขึ้นในวันนั้นนะครับเป็นวันที่ครบรอบนะครับอายุ98ปีของหลวงปู่เถิงปัญญาวโรนะครับ ซึ่งจะมีพระเกจิต่างๆไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อขวัญเมืองนะครับเจ้าวาดวัดป่าหนองลมศิษย์สายตรงหลวงปู่หมุนทิตาสีโรและอีกหนึ่งท่านก็จะมีหลวงปู่อุดมทรัพย์นะครับผมก็เป็นหรือพระอาจารย์จ่อยก็เป็นศิษย์สายตรงหรือว่าศิษย์เอกนะครับของหลวงปู่หมุนเช่นกัน นอกจากนี้นะครับยังมีเจ้าอาวาสวัดบ้านจานนะครับเจ้าอาวาสวัดบ้านจานนะครับ ที่หลวงปู่หมุนท่านนะครับเคย เป็นเจ้าวาดวัดแห่งนี้นะครับก็มาร่วมด้วยนอกจากนี้แล้วยังมีพระเกจิที่มีวิชาอาคมนะครับต่างๆนะครับมาร่วม อธิษฐานจิตในรุ่นนี้ด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็รุ่นนี้มีความตั้งใจอย่างยิ่งเลยนะครับเป็นงานวัดจัดสร้างนะครับเพื่อหาปัจจัยมาพัฒนาวัดบ้านอาลัยนะครับ ก็ถือว่าเป็นรุ่นดีวาระดีนะครับในการ สามารถเช่าหาได้นะครับผม ก็มาให้ชมนะครับเป็นเหรียญตัวอย่างครับนี่นะ ตอนนี้นะครับยังเปิดรับจองอยู่นะครับสำหรับรายการต่างๆนะครับ แล้วก็จะปิดรับจอง นะครับถึงวันที่5นะครับวันที่5ที่จะถึงนี้นะครับหรือวันที่5มิถุนายนนะครับผม2568นะครับก่อนที่ พระจะออกนะครับผมสำหรับใครที่สนใจอยากร่วมบุญนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับผม นี่เลยนะครับ ตามรอยพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ ตามรอยหลวงปู่หมุนทิตาสีโรนะครับมนต์พระกาฬซึ่งหลวงปู่เถิงท่านเองก็มีวิชานะครับ ที่ได้ร่ำเรียนจากหลวงปู่หมุนได้ร่ำเรียนจาก อาจารย์ของท่านนะครับหลายๆวิชาเหมือนกันก็จะนำมา อัดพุทธคุณนะครับอยู่ในรุ่นนี้เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ผู้เช่าบูชานั่นเองครับ